ฉันเป็นเจ้ากรรมนายเวรของผู้หญิงคนนี้
โอ๊ย ทำไมซิปรูดไม่ได้นะ โอ๊ย หลานนิวรูดซิปให้น้าหน่อยสิ มันติดอ่ะน้ารูดไม่ได้
อ๋อลู่ลงใช่ไหมคะ
จ้ะ เสร็จหรือยังจ๊ะทำไมนานจัง
อ๋อ เสร็จแล้วค่ะ
ขอบใจจ้ะ นิว นิวจ๊ะ นิว
คะ
ช่วยหยิบผ้าเช็ดตัวให้น้าหน่อยสิ
อ๋อ ได้ค่ะ อยู่ตรงไหนคะ
ในห้องน้ำจ้า ตรงอ่างล้างหน้า เข้ามาได้เลย อยู่ตรงนั้นนะจ้า
อ๋อ ค่ะ
หยิบมาให้หน่อย พอดีว่าสบู่เข้าตา โอ๊ย
นิวเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ทำไมนิวต้องแกล้งนาด้วยอ่ะ
หนูทำอะไร
ก็นิวขโมยผ้าเช็ดตัวนะ
ฮะ น้าเองไม่ใช่เหรอ ที่เป็นคนให้หนูไปหยิบอ่ะ
นิว นี่คุณแกล้งน้าคุณเหรอ คุณทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
นิว เน็ตแฟนเธออะน้าขอนะ
ไม่ใช่นะเน็ตเน็ตต้องเชื่อนิวนะ นิวยังไม่ทำอะไรเลย
ผัวเธออะฉันขอนะ
น้าโอ เป็นอะไรไหมคะ
นิวตบน้าทำไมอ่ะน้าขอโทษนะที่น้าสวยกว่า
เกิดอะไรขึ้นครับ
นิวไม่เห็นต้องทำกับน้าขนาดนี้เลย
นิว นี่คุณทำน้าคุณทำไมอ่ะ
นิวเกลียดน้าใช่ไหม
ไม่ใช่นะ
ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเป็นคนแบบเนี้ย เราเลิกกันเถอะ
เน็ต
นิวไปสบายแล้วนะ
แต่ผมรู้สึกผิดอะที่ทำให้นิวเขาต้อง
มันเป็นอุบัติเหตุอะ อย่าเสียใจได้ไหม ถ้าเนทเสียใจอะน้าเสียใจยิ่งกว่า
เจ้าโอ ทำไมคุณทำแบบนี้กับผมอะ <laughs>